แต่ถ้าเกิดว่าแบบว่ามีคนมาดูย้อนหลัง หรือว่ามีคนที่ยังไม่เคยมีองค์ความรู้เรื่องอัมพันนะคะเมย์ขออนุญาตอธิบายเพิ่มเติมนะคะ ให้เป็นข้อมูลนะลูกค้าที่ไปร่ำเรียนมาเสียตังค่าคอร์สต่างๆลูกค้าวันนี้ก็จะมาให้เอ่อข้อมูลแบบฟรีๆกับทุกคนเลยนะคะอัมพันนะคะเป็นยางไม้นะลูกค้าค่ะแล้วก็อัมพันของเอ่ออัมพันทั่วโลกเนี่ยมีอยู่ไม่กี่ไม่กี่ไม่กี่ ไม่กี่เขาเรียกว่าอะไรอะคะ continent นะคะทวีปที่มีอัมพันนะคะอย่างเมืองไทยเราก็มีบ้างประมาณแบบ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะลูกค้าพม่าจะมีมากกว่านะคะมีที่โปแลนด์แล้วก็รัสเซียนะคะลูกค้าแคนาดาก็มีแต่ว่าอัมพันเขาจะเป็นเฉดสีหนึ่งนะคะอัมพันของร้านเรานะคะมาจากประเทศโปแลนด์นะคะลูกค้าค่ะแล้วก็อัมพันเนี่ยมันมีความสวยงามของเขาก็คือความเนื้อแวววาวของตัวเขาเองการที่อัมพันเนี่ยมีทั้งสีเหลืองอย่างเงี้ยค่ะสีเหลืองทองกับสีเหลืองนมเนี่ยเกิดจากการที่เขาเผาในอุณหภูมิที่แตกต่างกันเผาด้วยน้ำมันและด้วยความร้อนหรือว่าน้ำร้อนนะคะทำให้ได้ทำให้ได้ผลลัพธ์ออกมาที่แตกต่างกันนะคะ อัมพันจะมีค่ายิ่งมีมูลค่าสูงคือมีอนุภาคเขาเรียกว่า inclusion อยู่ข้างในต้องเป็นพวกสัตว์นะคะพวกแมลงมดยุงอะไรอย่างเงี้ยค่ะตัวนี้ก็จะมีมูลค่าที่สูงมากเลยนะคะการที่ดูอัมพันว่าแท้หรือเทียมนะคะลูกค้าเริ่มจากการเอาไฟฟลูออเรสเซนซ์นะคะมาส่องตัวนี้นะคะอัมพันจะมีความแบบว่า มีปฏิกิริยากับแสงฟลูออเรสเซนซ์นะคะแต่ถ้าเกิดเป็นพวกเรซินเนี่ยจะไม่มีไม่มีปฏิกิริยากับฟลูออเรสเซนซ์นะคะหรือว่าถ้าอัมพันเนี่ยนะคะโดนความร้อนนะคะก็จะมีกลิ่นยางออกมาแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยเรซินก็ทำกลิ่นยางออกมาได้เหมือนกันมากๆเลยนะคะถ้าเกิดเป็นอัมพันปลอมนะคะเวลาเขาทำออกมาเนี่ยลูกค้าเขาจะพยายามใส่ inclusion อนุภาคข้างในเช่นเป็นยุงมดแมลงปีกดอกไม้พวกนี้ลูกค้าสังเกตง่ายมากเพราะว่าอะไรคะเพราะว่าพวกยุงที่เขาเอาไปใส่หรือว่าพวกแมลงเนี่ยเป็นแมลงที่แบบ ใหม่มากแขนขาครบยุงก็คือปีกเปิดครบหมดเลยลูกค้าซึ่งความเป็นจริงแล้วเนี่ยอัมพันที่เป็นพวกยุงแมลงมดเนี่ยฟอสซิลมันเนี่ยมันเกิดจากซากพืชซากสัตว์ที่ทับถมตายลงไปแล้วก็ทับกันเป็น layer แล้วก็อยู่ข้างในเนื้อใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนที่มันจะตายเนี่ยก่อนที่มันจะเปื่อยย่อยสลายก็ต้องมีความผุผุพังๆของปีกของขาอะไรอย่างเงี้ยมันจะพิการมันจะไม่สมบูรณ์แต่พวกอัมพันที่เขาทำขึ้นมาจากประเทศจีนเนี่ยลูกค้ามันสมบูรณ์เกินไปลูกค้ามันน่ากลัวเกินไปก็คืออันนี้เป็นการสังเกตได้หนึ่งข้อว่าไม่ใช่อัมพันแท้แน่นอนนะคะตัวนี้นะลูกค้าซึ่งร้านของเมย์นะคะอัมพันมาจากประเทศโปแลนด์นะลูกค้ามากไปกว่านั้นนะคะอัมพันที่เป็นอัมพันจากการเขาเรียกว่าเออซากการอ้วกของปลาวานะคะลูกค้าบางทีปลาเนี่ยมันกินอาหารเข้าไปใช่ไหมคะแล้วมันก็เหมือนกับขย้อนออกมาเนี่ยแล้วมันก็ทำปฏิกิริยากับทางธรรมชาติเนี่ยกลายเป็นก้อนอัมพันขึ้นมาค่ะแล้วมันก็พัดเข้ามาสู่ชายฝั่งแล้วคนก็ไม่รู้ว่าคืออะไรปรากฏว่าเป็นก้อนอัมพันลูกค้าก้อนก้อนนึงอ่ะกิโลนึงขายได้เป็นล้านๆเลยนะคะตัวนี้เขาเอามาทำเป็นหัวเชื้อค่ะหัวเชื้อของน้ำหอมนะคะน้ำหอมแบรนด์ดังๆก็ใช้ตัวหัวเชื้ออัมพันที่มาจากการขย้อนของซากปลาวาฬตัวนี้นะคะหรือว่าเอามาเจียเป็นยานะคะแมะเป็นในแบบยาจีนนะคะของหมอจีนก็ใช้ตัวนี้เหมือนกันนะคะซึ่งซากไอ้ขย้อนเนี่ยที่บ้านมันมีอยู่หลายก้อนอยู่นะคะแล้วก็มีหมอจีนจากเยาวราชเนี่ยก็มาขอซื้อไปนะคะเพราะว่าเขาเขาบอกว่าเขาต้องไปทำเป็นยาให้กับลูกค้านั่นเองนะลูกค้าซึ่ง ราคามันสูงขึ้นเรื่อยๆจนตอนนี้เราไม่ขายนะคะเราก็เก็บสะสมไว้นะคะซึ่งเราก็ไม่รู้จะไปทำอะไรแต่เราก็เก็บไว้ก่อนนะคะสบายใจนะคะปัจจุบันนะคะที่เมย์เอามาตอนนี้นะคะไม่ใช่อัมพันของซากขย้อนของปลาวาฬเป็นอัมพันที่ทับถมกันตามธรรมชาตินั่นเองค่ะรับประกันได้ว่าแท้แน่นอนนะคะตัวนี้นะคะเล่ามาตั้งนานจะขายแค่สองเส้นนี้เองนะลูกค้าไม่ได้มีอัมพันเยอะด้วยนะวันนี้โอ้ต้องตัดคลิปอันนี้เก็บไว้เป็นข้อมูลแล้ว <laughs> ตัวนี้ค่ะลูกค้าอัมพันข้อแขนลูกค้าขนาดห้านิ้วหกนิ้วไปเอออีกอ่ะคู่นี้ก็แบบไซส์จิ๋วมากลูกค้าอัมพันถ้าเกิดใครแปดนิ้วอ่ะมันไม่มีเพิ่มให้นะลูกค้าลูกค้าต้องซื้อสองเส้นแล้วไปร้อยให้ใหม่หรือว่าอะไรก็ตามอาจจะเอาเอาลูกปัดมาร้อยให้เสริมให้ลูกค้าก็แจ้งมาได้นะลูกค้ามีอัมพันสองเส้นนะลูกค้าเริ่มจากเส้นจิ๋วก่อนนะคะเส้นจิ๋วตัวนี้ราคา สองพันห้าร้อยเก้าสิบ ราคา